ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
อ่าเห็นอะไรใหม่ๆไหม
ฉากใหม่ครับ <laughs> วันนี้เขาตื่นเต้นกันมากฉากใหม่นะฮะเราก็อย่างที่พูดแล้วนะครับว่าเราเริ่มเวลามาได้พอสมควรแล้วเราก็คิดว่าเออเราควรจะเปลี่ยนแปลงฉากใหม่และในฉากใหม่นี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับความสดใส
ครับ
คือกว่าหนึ่งทศวรรษที่รายการครัวคุณต๋อยอยู่คู่กับคนไทยมา
ครับ เราเปลี่ยนมาหลายทีแล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยน
ใช่เข้าใจเข้าใจ
เราเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
ครับแต่ว่านี่เป็นครั้งล่าสุด
แต่ว่า อันนี้เป็นอีกครั้งล่าสุดที่หนูบอกแล้วคุณผู้ชมอันนี้หนูมีส่วนร่วมในการออกแบบ
อ๋ออ๋อเห
โอ้เหรอ
เนี่ยฮะเห็นภาพกว้างไหมฮะ
รอเหรอฮะ เออเออเออ
และไอ้ขีดสามขีดเขียวเหลืองแดงเนี่ยหนูเป็นคนบอกนะ สามขีดเนี่ยขีดละสามแสนห้านะ
ขีดเท่าไหร่นะ
สามแสนห้า
โอ้เหรอ
หมด หมดไปแล้ว
หนูบอกพี่ช้างพี่ช้างเป็นคนออกแบบ
หมด ล้านหมดไปล้านกว่าบาท
ผมรักบัตรสามขีดนะต้องแค่สามขีดนะ
เฉพาะสามขีด
ไอ้สามขีดเนี่ย
สามขีดนี่คือโลโก้ใหม่ของเราเป็น
ครับ
ใช่
โลโก้ของ Kitchen ต่อย
ครับ
เรา ปรับบริษัทเราหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งอะไรเดี๋ยวท่านจะได้ค่อยๆพบกับความใหม่ของเราใน Kitchen ต่อยนะนี่คือครัวคุณต๋อยล่ะแต่จะอยู่ใต้
ครับ
umbrella ของคำว่า Kitchen ต่อยนะครับแล้วก็เราต้องการให้รู้สึกมีความสดใสมากขึ้น
ครับ โหผมชอบอ่ะ
อันนี้เขาชอบมาก
ผมชอบผมชอบ
ดูดิเดี๋ยวก็กล้องจับเขาเขาหล่อเลย
คือมันสดชื่นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
สดใสสดใส
สีสันมันสดใสข้างหลังฉากข้างหลังเราก็ทำใหม่สีใหม่อะไรเงี้ยแล้วพอมันกว้างขึ้น
ไอ้สีเฉพาะสีขาวตรงกลางที่ทาเนี่ยคุณผู้ชมสองแสนห้านะ
เนี่ยเหรอที่เป็นทางขึ้นไปเงี้ยเหรอ
นี่เป็นทางขึ้นไปเนี่ย
ไม่นับไฟอีก
ไม่นับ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 
บริษัทไม่ควรจะอยู่รอดไปนานเท่าไหร่ เพราะแพงอะไรอะไรก็แพงอะไรกันนะครับก็ทำทั้งหมดก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าท่านจะได้ดูภาพแล้วสบายตาขึ้นรู้สึกดีขึ้น
โห ครับ
สวยไหมล่ะ
สวยจริงๆ
ไม่ใช่หนูไม่ถามอาถามคุณผู้ชมสวยไหมล่ะ
สวยมาก
สวยนะฮะสวยนะสวยจริง
สวย
โอ้สวย
นะฮะ
น่ารัก
มากสดชื่นเลย
แล้วก็คิดว่าตั้งใจจะ
ครับ
มอบสิ่งดีๆให้ท่านตลอดไปอีกยาวนานทางช่องสามแห่งนี้ล่ะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ที่ดูครัวคุณต๋อยอยู่ทุกวันเปิดมา
งงเอ๊ะหลักการอะไร
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่รายการนี่ครัวคุณต๋อยแม่
ครัวคุณต๋อยครับ
นี่ครัวคุณต๋อยเปลี่ยนฉาก
ครัวคุณต๋อยครัวคุณต๋อยครับ
เดี๋ยวจะปิดบิดหนีสินี่ครัวคุณต๋อยนะ
ครับ แล้วก็สามสีที่ว่านี้มีเหตุมีผลของมันนะครับแต่ว่าค่อยพูดกัน
ใช่
ครับ
แต่วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเมื่อเปลี่ยนฉากใหม่ก็นำเรื่องราวดีๆของประเทศไทยของคนไทยนำสู่ท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมครับในตลอดเวลาที่ผ่านมาในหนึ่งปีหนึ่งปีก็จะมีการจัดอันดับโลกอยู่ตลอดเวลาว่าอันนั้นติดอันนี้อันนั้นอย่างนั้นนี้อาหารอย่างนั้นเป็นงี้อาหารเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
คราวนี้มาพูดถึงอาหารไทยบ้างอาหารไทยนี่เมนูอาหารไทยที่ติดอันดับโลกในปีที่ผ่านมาคือปี สองพันยี่สิบห้า มีประเทศไทยไหม
มี
อ่า
มีอยู่นะครับวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าจะไล่เป็นจานจะไล่เป็นขนมหวานแล้วก็ไล่เป็นเมืองนะครับจากการประกาศผลนะครับหนึ่งร้อยอันดับ Best Dishes in the World นะครับเมนูที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบหก นะครับของ Taste Atlas Award ในปี สองพันยี่สิบห้า ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีสามเมนูของอาหารไทยเราติดอันดับนะคุณผู้ชมครับเมนูที่ดีที่สุดในโลก โดยมีพะแนงของเราติดอยู่ในอันดับที่ สามสิบ ครับนี่
อ่า
เมนูที่ดีที่สุดในโลกนะเราติด สามสิบ ครับแล้วก็ข้าวซอยครับเป็นอาหารเหนือเนี่ยติดอันดับที่ สามสิบเอ็ด ครับ
อ๋อ
และต้มข่าไก่ของเราติดอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสี่ ครับโดยอันดับหนึ่งก็เป็นของอาหารประจำชาติปารากวัยนะครับนั่นก็คือเมนูซุปไก่ที่เราเรียกกันว่าโวริโวริอันดับสองอันดับสามก็จะเป็นของอิตาลีก็คือพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้ครับ
ครับ
ทีนี้มารู้จักกันหน่อยว่า Taste Atlas Award เนี่ยคือรางวัลอะไร Website เนี่ยครับเป็น Website ซึ่งเปรียบเป็นสารานุกรมอาหารออนไลน์นะครับซึ่งเขาจะรวบรวมฐานข้อมูลและก็รีวิวจากอาหารทั่วโลกโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อจัดอันดับของอาหารและก็ประเทศที่มีอาหารที่ดีที่สุดในโลกประจำปีทุกปีจากคะแนนโหวตของนักวิจารณ์และก็ผู้ใช้ทั่วโลกทำให้เกิดการประกาศรายชื่อร้อยอาหารที่ดีที่สุดในโลกครับทีนี้มาดึงขนมหวาน
ของหวานบ้างของหวาน
ของหวานของหวานของหวานเมนูที่ได้รับการจัดอันดับนะครับขนมครกของประเทศเรานะครับถูกจัดอันดับอยู่ที่ยี่สิบสี่ครับ
อันดับยี่สิบสี่ของโลก
อันนี้ที่คนชอบมากเราชอบเป็นอันดับ
ครับ
หวานมัน
ที่ยี่สิบสี่เลยแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงติดอยู่ในอันดับที่หกสิบสี่ นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีการจัดอันดับของอีกหลายๆสถาบันนะครับแต่วันนี้เรามาเล่าให้ฟังว่านี่เป็นของ Taste Atlas ครับ
ครับผมนี่ก็เลยแสดงเห็นว่าจริงๆเราติดมามากมายหลายหลากแล้วแรกสุดเลยก็คือต้มยำกุ้งถูกไหม
ใช่
อ่าใช่
จะมาที่ว่าที่ว่าเข้าสู่โลกได้แ
ครับต้มยำกุ้ง
โลกผัดไทย
ล้ว เออผัดไทยอย่างเงี้ย
อ่า
ต้มยำ
ผัดไทย
ต้มยำ
กุ้งผัดไทย
ต้มยำ
กุ้งก่อนแล้วก็มาผัดไทยแล้วก็อีกหลายๆอย่างก็ตามมาเรื่อยๆ ถ้าจำไม่ผิดเลยข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยดังจาก
อันอันนี้เคยดังจาก
แรปเปอร์ใช่ไหมแรปเปอร์ผู้หญิงน้องมิลลิ
น้องมิลลิน้องมิลลิเอา
น้องมิลลินี่
น้ำมัน
ขึ้นไปบนเวทีเลย
น้องมิลลินี่น่ารักมากกินข้าวเหนียวมะม่วง
เจ๋งมากบน
บนเวที
แสดงว่าแสดงว่าปากปากน้องมิลลินี่ดีมากแค่กินเข้าไปปุ๊บติดอันดับโลกเลยนะติดอันดับโลกเลยนะฮะ
เวทีเลย โห
นี่ดีนะฮะลิซ่ายังไม่มาอะไรสักอย่างนะฮะ
อ่า
ลิ
เกิดลิซ่ากินอะไรเข้าไปเนี่ย
โหถ้าลิซ่ากินอะไรสักอย่างได้
เออพูดถึงลิซ่าขึ้นมาคุณเห็นโฆษณาตัวใหม่ที่ลิซ่าเชิญเที่ยวเมืองไทยแล้วหรือยัง
ยังครับอา
ท่องเที่ยวอะไรคุณต้องไปดูน่ารักมาก
เหรอครับ
เออน่ารักมากประเทศเรามีอะไรดีๆอีกมากมายหลายหลากด้วยกันนะครับอย่าพลาดและอย่าพลาดร่วมกันจะลงไว้ซึ่งความดีที่มันมีอยู่
ครับ
ครับ
เพิ่มเติมความดีให้มันมากขึ้นสนับสนุนกันและตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดสู่โลก
ครับ ครับใช่ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดครับ อยู่ให้เป็นคืออยู่อย่างดีที่สุด
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กระเพาะปลาฮ่องเต้ครับ
ไม่แปลกใจคุณผู้ชมว่าทำไมถึงเรียกกระเพาะปลาฮ่องเต้มันดูแบบ
มันพรีเมียมมาก
มันมีความหนึบมันอร่อยแบบ
นี่คือความอร่อยอย่างแท้จริงเลยครับ
เจอคนดีด้วยกันก็
ขอบคุณครับ
คนคนเดียวผมคนเดียวก็พอแล้วครับตัวง้อผมคนเดียวก็ผมคนเดียวก็พอ
เออ มีอีกสองคนที่เป็นคนดีเหมือนกันครับ
ครัวคุณต๋อย